วันนี้เขามาเป็นคู่เลยเป็นแฟนกัน
อ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผู้ชายเนี่ยเวลาเช่าพระเนี่ยเขาจะไม่บอกแฟน
ก็บางองค์
วันนี้นะฮะพี่เขาเอาพระมาปล่อยนะครับโทษนะนี่เช่ามาอะไรฮะ
13,000
13,000 อันนี้เหรียญเสมาปี17หลวงปู่โต๊ะอันนี้พี่รู้ราคา
ครับ
ไม่รู้เลย
13,000ไหมนะพี่
600 200
อุ้ย
1,000 2,000อ๋อ
1,000 2,000แล้วเป็นหมื่น10 เท่านะ แล้วดูดิขอเงินไปซื้อกระเป๋าไม่เคยให้เลยนะ
ไม่รู้ว่า
เอาเงินไปซื้อพระไม่รู้ก็พูดไปอย่างนั้นน่ะ
ราคาราคา
เนี่ยซื้อกระเป๋าได้ไหมไม่ได้แพงแต่พอพระเป็นหมื่นนี่รีบโอนเลยนะโอนไวด้วยนะแล้วเวลาโอนนี่แอบเก็บสลิปด้วย
จบไลฟ์จบไลฟ์ปุ๊บโอนเลย
โอนเลยรีบโอนเลยแล้วก็รีบลบสลิปทิ้งหลักฐานหมดทุกอย่างโอ้โหนี่แสบ
5 ทุ่ม5 ทุ่มโอนเลย
โอเคกลับแล้วครับสวัสดีครับ
มากนะ โทษนะไม่รู้จริงเหรอฮะ
ไม่รู้ราคา
รู้แต่ว่าแบบไม่ได้รู้ราคาแบบ
หรอเอานี้โทษนะครับหมดนี้รู้ไหมเท่าไหร่
ไม่รู้แต่ก็เดาๆว่าก็คงมีบ้าง
เป็นแสนนะจริงๆ
ก็ เกือบได้ชาแนลแล้วนะ
จริงๆอะมันได้เลยแหละ
ไม่ได้แล้วล่ะ
ได้แล้วอะ
ก็อาจจะขายได้มากกว่านี้ไง
อันนี้ผมไม่รู้ เขาคุยกันนะนี่กูเริ่มปั่นแล้วว่าทะเลาะกันแน่เลย
ไม่ทะเลาะทะเลาะทุกวันอยู่แล้ว
แม่ร้อนเนาะ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะเท่าไหร่ครับ
23,000 23,000
23,000เลย
ไม่รู้ทำไมเช่ามาแพงยังไง
ราคาตลาด
อุ้ย23,000นี่ได้กระเป๋าใบนึงนะพี่ ก็ดูบางรายการที่อันไหนซื้อได้ก็ซื้อ
ได้ครับ
อย่างเนี้ยอันนี้ซื้อมาเหรียญหมื่นกว่า2 เหรียญไหม
13,000 15,000ครับ
โหถือว่าซื้อราคาสูงเหมือนกันนะนั้นผมแยกอันนี้ไว้ก่อน
ได้
แต่มันก็จะไม่ใช่ว่ามีอะไรไม่ดีทั้งหมดนะมันก็มีดีอยู่